สวัสดีเพื่อนๆชาว Seven Knights ค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Channel Melody in Game กับขนมโก๋สิจ๊ะนะคะ ก็ห่างหายกันไปหลายวันค่ะ เพราะว่าติดภารกิจนะคะ ออกต่างจังหวัดค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่สะดวกทำคลิปเลย มีเพื่อนๆถามไถ่กันเข้ามานะคะ ก็ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามแล้วก็ถามไถ่กันเข้ามานะคะ โอ้ยคิดถึงเหมือนกันค่ะ <laughs> นี่กลับมาถึงก็เลยแบบรีบอัดคลิปเลยนะคะ ระหว่างนี้เนี่ยไปหารูบี้มาได้ 3,200 กว่าๆนะคะ ก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันทั้งหมดเลยนะคะ 3,250 รูบี้แล้วกันเนาะเปิดให้หมดไปเลย <laughs> ก็ช่วงนี้ค่ะกำลังอยู่ในเรทค่ะ นี่ เป็นเรทของพี่กล้าค่ะ นี่พี่กล้าหานะคะ ตัวเดียวเดี๋ยวๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาดูนะว่า 3,250 รูบี้ของขนมโกนั้น จะสามารถดึงพี่กล้าหาญกลับมาครอบครองได้ไหมนะคะ ตอนนี้นะคะก็กล่องโคลอี้โกเนี่ยอยู่ในระดับ B แล้วค่ะ ก็คิดว่า 3,250 เนี่ยมันจะถึงระดับ A อย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะ คล้ายๆกับซื้อ 1 แถม 1 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่า โกพอใจที่ระดับ A ใช่ไหมก็เอาไปแลกมันก็จะได้กล่อง A มาอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นของแถมแต่ว่ามันก็ให้มาแค่ ID ละกล่องเนาะเป็นของแถมนะคะ ก็ถ้าเกิดใครแลก A แล้วก็หยุดอยู่ที่ A นะ <laughs> ไม่สามารถแลกอย่างอื่นได้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ระดับ B นี่ ของรางวัลที่ระดับ B นะคะ ก็จะได้ตามนี้เนาะใบเลือกท่า5ดาวนะคะ เลือกอัศวิน 6 ดาว พีนาเรอาเค้กดอกไม้ ซึ่งก็คิดว่าระดับ B เนี่ยยังไม่ค่อย work ค่ะ ก็นี่เดี๋ยวไปดูที่ระดับ A นะ ก็ว่าถ้าเดินทางมาถึงระดับ B แล้วอะไปที่ A จะดีกว่านะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะได้พวกอัศวินแบบ rare ทั้งหลายนะคะ อดีตซีจักรพรรดิซีจักรพรรดิ Seven Knights อะไรอย่างเงี้ยแย่ที่สุดก็เป็นทอง2ล้านเนาะก็คิดว่าน่าจะโอเคนะคะ โอเคกับระดับ B เยอะเลย แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะว่าถ้าเกิดว่ากล่องโคลอี้ของโกเนี่ยมันเลยระดับ A มานิดๆเนี่ยก็คงเลือกที่ระดับ A ค่ะ แต่ว่าเนี่ยก็อยากได้ระดับ S เนี่ยเพราะว่านี่ค่ะเขา พี่กล้าหาญเนี่ยเขาอยู่ที่ระดับ S อะกล่องโคลอี้ระดับ S อะระดับ A มันไม่มี นี่เราต้องมีความหวังนะคะ ว่าเราจะได้อีกแล้วนะคะ <laughs> ค่ะก็อยากได้พี่กล้านะคะ มาครอบครองจริงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันอีกทีนึงเนาะว่า กล่องโคลอี้ของมันจะได้ไหมระดับ S นะ นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าได้อุปกรณ์กษัตริย์มาเสียใจไหมก็ นิดหน่อยอะ <laughs> แต่มันก็โอเคนะมันได้เลือกไง คือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยอยากได้เลือดมากๆเลยนะ ไม่แบบ หาเลือดไม่ได้อะ <laughs> มังกรก็ drop แต่อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่บ่นนิดหน่อย <laughs> โอเคค่ะ เราไป เริ่มกันดีกว่า ก็ 3,250 รูบี้เนาะก็จะสามารถเปิดแพ็คได้ทั้งหมด 13 แพ็คนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เริ่มกันที่แพ็คแรกค่ะ จะได้อะไรบ้างนะ อ่ะได้ตามที่การันตีมา 3 ใบค่ะสำหรับการ์ดทองนะคะ ดูที่ใบแรกไม่มีแสงค่ะ Black Rose 5ดาว โอเค ยังไม่มีแสง Nox ค่ะ ต่อไป ก็ยังไม่มีแสง <laughs> ลีจิงค่ะ โอเค ไปเรียบร้อยแพ็คแรกค่ะ ต่อกันเลยแพ็คที่2นะคะ พึบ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  อ่ะเหมือนเดิม3ใบ ตึ้งไม่มีแสงนะคะ เบลลิก้า ก็ยังไม่มีแสง โฮกินจ้า ก็ไม่มีแสงอีกแล้ว เฟเฟ คืออย่างน้อยแบบให้มันได้ จิ๊กซอว์มาก็ยังดีนะ ของกดตอนนี้เนี่ยถึงแทโอ แล้วก็เหลือแค่2ตัวเองอะ่ะ เป็นเรกับ ตาเฉียวนะคะ แค่2ตัวเอง คือยังไม่อยากผสมไง ยังไม่อยากผสม ยังไม่อยากแบบคราฟ6ดาวอะไรอย่างเงี้ย แบบอยากเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหมนะคะ อันนี้แพ็คที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> ลืมนับ ช่างเถอะ <laughs> โอเคค่ะ มีมา4ใบ ใบแรกไม่มีแสงกลายเป็นซาร่า ใบที่2ก็ยังไม่มีแสงเป็นเฮเลเนีย5ดาว เย่ดีไหม <laughs> นาจาจ้ะ ฟีนิกซ์จ้ะ คือเราต้องการการ์ดที่มีแสงนะคะ ก็ อะไรก็ได้ค่ะที่มีแสงนะคะ จะดีใจหมดเลยนะคะ ยกเว้นลิโป้ค่ะ เพราะตอนนี้เต็มแล้ว รอบนี้3ใบ Look like love ไม่ใช่นะคะ อันนี้เอสปาดาอันนี้ เอ้ย เอเลน5ดาว คือเปลี่ยนจาก5ดาวเป็นแบบจิ๊กซอว์ได้ไหมอะแค่2ตัวเองอะอยากได้อะ <laughs> คือจริงๆถ้าไม่ได้แบบการ์ดเรืองแสงอะขอเป็นแบบจิ๊กซอว์ได้ไหมอะไรอย่างงี้ รอบนี้ได้มา4ใบนะคะ ใบแรกไม่มีแสงค่ะ ใคร ใบที่2ก็ยัง ยูริใบที่3ก็ยังไม่มีแสง หลวงพี่นะคะ ใบนี้ฮาวโอ้ยหมดหวังค่ะ เฮ้ยเราหมดไปพันกว่าๆแล้วนะเนี่ย 1,250 แล้วเนี่ย ยังไม่ได้อะไรเลยเนี่ย โอเคมาดูแพ็คนี้4ใบ <laughs> ไม่มีแสงค่ะ มังกร นี่ก็ไม่มีแสง อัสุรา ไม่มีแสงอีกแล้วใครมาอีกแล้ว <laughs> สุดท้าย ยูริค่ะ เฮ้ยคือดูดีได้ตัวอะไรมาเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยนะคะ <laughs> อ่ะแพ็คต่อไปค่ะ พึบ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  ได้มา4ใบ เริ่มใบนี้กันแล้วกันนะ ไม่มีแสงอีกแล้วครบ <laughs> ดูดิ <laughs> ไม่มีแสงโซอี นี่ก็ไม่มีแสง อูซง โอ้ยโซอีมาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เลยครึ่งทางมาแล้วอ่ะยังไม่มีวิแววเลยอ่ะโอ้ย โอ้ช่องเต็มนะคะเดี๋ยวขอไปเคลียร์ช่องก่อน นี่กล่องโคลอี้ตอนนี้เนี่ยได้ระดับ A แล้วนะคะก็ถ้าเกิดว่าจะแลกตอนนี้ก็จะได้ A มาอีกกล่องนึงเนาะแต่ว่าก็เหลืออีก 1,500 รูบี้นะคะที่จะต้องเปิดเดี๋ยวขอเปิดให้หมดก่อนนะแล้วเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะว่าจะถึงไหนเนาะ โอเคเดี๋ยว ไปฟาร์มแป๊บนึงเดี๋ยวมาเปิดต่อนะเสียดายค่ะมอนเวล1เยอะแยะไปหมดเลย โอเคค่ะเคลียร์ช่องเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมลุยกันต่อเลย แพ็คที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ <laughs> ไม่ได้นับอะ มาเดี๋ยวมาดูแพ็คนี้กันว่าเราจะได้กี่ใบ เหมือนเดิมค่ะ3ใบ <laughs> ไม่มีแสงซะด้วย คังแจ คลีโอ นี่ก็ยังไม่มีแสง สนิปเปอร์5ดาวโอเคค่ะ ได้5ดาวก็โอเคโอเค แพ็คต่อไปกันเลยค่ะ โอ้โหแพ็คนี้ได้มาทั้งหมด6ใบนะคะ เฮ้ยมันจะต้องมี แสงสักใบสินะตั้ง6ใบนะคะ <laughs> ด้วยความหวังล้วนๆ <laughs> โอเคค่ะเปิดการ์ดดำออกให้หมดก่อนนี่แน่นี่แน่ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันที่ใบแรกใบนี้กันแล้วกันนะคะ ไม่มีแสงค่ะ เฮฟเนเนีย ใบที่2ก็ยังไม่มีแสงตีน่านะคะ ใบที่3ก็ยังไม่มีแสง เวนดี้ใบที่4ไม่มีแสงไปเจียวใบที่5ก็ยังไม่มีแสง เฮ้ยเปเปนะคะ ใบสุดท้าย ชึบพี่ดำ <laughs> อะไรเนี่ย6ใบเนี่ย เอ้ย แหม เริ่มจะหัวร้อนนิดๆ <laughs> มารอบนี้3ใบ มันต้องมีบ้างสินะ ใบแรกไม่มี อาลีใบที่2ไม่มี ใบที่3โอ้ย sniper มาอีกแล้วมาทำไมบ่อยๆหรือว่าจะให้เราทำไหม sniper อะ น่าทำไหมเออน่าทำมั้ง <laughs> ยังไม่ได้ทำสักตัวนะคะ อ่ะรอบนี้ได้มา3ใบ เฮ้ย มีแสงแล้วอ่ะ เฮ้ยมีแสงแล้วอ่ะ จะเป็นพี่กล้าไหมเนี่ย เฮ้ยอยากได้พี่กล้า เฮ้ยแต่อะไรก็เอาหมดตอนนี้ขอแค่มีแสงนะคะ <laughs> โอเคเปิดเลย คามาจ้าเอ้ยคามาก็ดีใจนะ <laughs> ก็ตอนนี้คามาก็เวล36แล้วก็ตัวนี้มาก็เดี๋ยวจะทำเวล38โอ้ย รู้สึกชื่นใจเพราะว่าตอนนี้ก็เปิดกระดานคาม่าอยู่ด้วยนะคะก็ ว้าย40โอ้ย40 coming soon <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูที่ใบต่อไป นี่ไม่มีแสงก็ช่าง <laughs> โซอีมาอีกแล้วเอ้ยตัวอื่นบ้างดิ อันนี้ก็ไม่มีแสงแคตตี้ค่ะโอเคโอเค แหมนึกว่าจะไม่ได้แสงสักใบแล้วนะคะ ได้คาม่ามาโอเคค่ะเพราะว่าคาม่าโกใช้อยู่นะเพราะว่าเอามาเพิ่ม damage ทีมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดลโลนเวลด็อกแดกมากนะคะ โอเคค่ะเรามาดูที่แพ็คต่อไปกันเลยดีกว่านี่4ใบค่ะเฮ้ยใบแรก เปเป้เฮ้ยเปเป้มาอีกแล้ว ราชาเปเป้ ใบที่2เนี่ยใบที่3ลูซี่ใบที่4เบลิก้า <laughs> ไม่มีแสงก็ไม่ลุ้นเฮ้ย นี่แพ็คสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้โหเปิดกันไปเร็วมากนะคะแพ็คสุดท้ายแล้วไอ้เราจะได้ไหมนะคะอีกขออีกตัวหนึ่งขออีกตัว อยากได้อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ดิโป้ เพราะว่าเต็มแล้ว ตึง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 โอเคได้มา5ใบ เริ่มกันที่ใบไหนใบนี้แล้วกันค่ะไม่มีแสง ปึ้งแครอนเอ้ยไม่ใช่อารอน <laughs> ใบที่2ก็ไม่มีแสง น็อกซ์นะคะใบที่3ก็ยังไม่มีคารินค่ะใบที่4 ยูอิใบสุดท้ายไม่มีแสงนะคะ <laughs> ใครค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆคะ 3,250 รูบี้นะคะ หมดไปแล้ว <laughs> ได้มาคาม่าตัวเดียวนะคะ <laughs> พี่กล้าของหนูยังไม่มาเซ็งเลย อุ้ยนี่ไงคะ ตอนนี้เนี่ยกล่องโคลอี้ก่อนเนี่ยได้ระดับ A ที่ เกินครึ่งมาแล้วเนาะ งั้นเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนนะคะ ยังไม่เปิดแล้วกันเนาะ เดี๋ยว เอาไว้ใกล้ๆวันอัปเดตดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้ S ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวได้อะไรเดี๋ยวมาเปิดดูพร้อมๆกันกันเลยดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวไปฟาร์มไอ้เจ้า monster ที่ได้มาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปเก็บรูบี้ค่ะ คิดว่าน่าจะทันก่อนอัปเดตนะกล่อง S อะเพราะว่าก็คิดว่า quest อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟาร์มด้วย คิดว่าน่าจะทันค่ะน่าจะพอ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะแล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยกลับมาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ เดี๋ยวมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะ บ๊ายบาย